ไม่สนิทดิ
ใช้ได้อยู่นะ
ได้อยู่ไหม
ได้อยู่
คือบ่
คือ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 หลาย
คืออย่างนี่
มันก็คือสาวมันก็คือหญิงอะไรนะ
เข้าอย่างนี่
เอาผู้หญิงรุ่นสี่ก่อน
มันก็คือดิ
มันคืออยู่มัน
วาย
เอารูปให้ดู
ใครใครสอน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  อ่ะสอนว่า
มันเป็นสาว
ไม่สนิทดิ
ใช้ได้อยู่นะ
ได้อยู่ไหม
ได้อยู่
คือบ่
คือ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 หลาย
คืออย่างนี่
มันก็คือสาวมันก็คือหญิงอะไรนะ
เข้าอย่างนี่
เอาผู้หญิงรุ่นสี่ก่อน
มันก็คือดิ
มันคืออยู่มัน
วาย
เอารูปให้ดู
ใครใครสอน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  อ่ะสอนว่า
มันเป็นสาว